สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องธรรมในใจ ทุกวันนี้เราตื่นเช้ามา หลายคนยังไม่ทันได้ยกมือไหว้พระ ไหว้พ่อแม่ ก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาก่อนแล้ว เปิดดูข่าวสาร โซเชียล เต็มไปหมด บางวันเพียง สิบห้า นาทีแรกที่ตื่น ก็รับข้อมูลมากกว่าที่บรรพบุรุษเราได้รับทั้งวันเสียอีก สังคมปัจจุบันจึงเต็มไปด้วยความรีบเร่ง วุ่นวาย และเสียงรบกวนทั้งจากภายนอกและภายในใจเราเอง แต่คำถามคือ แล้วเราจะมีความสุขได้อย่างไรในโลกแบบนี้ เข้าใจธรรมชาติของความวุ่นวาย ความวุ่นวายไม่ใช่สิ่งผิด ความจริงมันคือธรรมชาติของสังคมที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เราไม่อาจห้ามรถติดในกรุงเทพ ไม่อาจห้ามข่าวสารที่หลั่งไหลมาได้ แต่สิ่งที่เราทำได้คือ เลือกที่จะไม่ปล่อยให้ใจเราติดไปกับมัน เหมือนอยู่กลางตลาดสด เสียงดัง คนมาก ของวุ่นวาย แต่ถ้าใจเราสงบ เราก็ยังยืนยิ้มซื้อผัก ซื้อผลไม้ได้โดยไม่เดือดร้อน สร้างพื้นที่สงบให้หัวใจ ใจที่วุ่นวายเหมือนน้ำที่ขุ่น ยิ่งเราปั่น ยิ่งขุ่น แต่ถ้าเราวางเฉย น้ำจะใสเอง หายใจลึกๆวันละไม่กี่นาที นั่งเงียบๆ ไม่ต้องทำอะไรบ้าง หรือทำงานอดิเรกที่ช่วยให้ใจนิ่ง เช่น รดน้ำต้นไม้ ฟังเพลงเบาๆ นี่คือการสร้างพื้นที่สงบเล็กๆ ให้กับใจ แม้รอบตัวจะเต็มไปด้วยความเร่งรีบ สมดุลงานกับชีวิต สังคมยุคนี้สอนให้เราทำงานหนัก แข่งกันเก็บเงิน แข่งกันก้าวหน้า แต่ถ้าเราให้ทุกอย่างกับงาน แล้วลืมครอบครัว ลืมสุขภาพ ลืมตัวเอง สุดท้ายเราก็สูญเสียความสุขที่แท้จริง การรู้จักหยุด รู้จักพัก สำคัญไม่แพ้การขยัน ยามทำงานก็ทำเต็มที่ ยามพักก็พักจริงๆ ปิดมือถือบ้าง อยู่กับครอบครัว อยู่กับตัวเอง ลดการเปรียบเทียบ โลกออนไลน์เต็มไปด้วยภาพสวยหรูของคนอื่น บ้านใหญ่ รถแพง เที่ยวต่างประเทศ แต่แท้จริงแล้วนั่นเป็นเพียงมุมที่เขาเลือกให้เราเห็น หากเราเปรียบเทียบตลอด เราจะเหนื่อยและไม่มีวันพอใจ จงหันกลับมามองสิ่งที่มีอยู่ในชีวิตเรา ขอบคุณในสิ่งเล็กๆ เช่น มีข้าวกินครบสามมื้อ มีคนในครอบครัวคอยห่วงใย สิ่งเล็กเหล่านี้คือความสุขที่แท้จริง อยู่กับปัจจุบัน หลายคนทุกข์เพราะคิดอนาคตเกินไป หรือจมอยู่กับอดีตมากเกินไป แต่ความจริงแล้วเรามีชีวิตได้เพียงปัจจุบันขณะเดียว เวลากินข้าวก็กินให้รู้รส เวลาคุยกับลูกให้ฟังลูกจริงๆ เวลานั่งรถก็มองผู้คนรอบๆอย่างเข้าใจ ไม่ต้องรีบร้อนตลอดเวลา ความสุขจากความสัมพันธ์ เงินซื้อความสะดวกสบายได้ แต่ความสุขลึกๆ มาจากความสัมพันธ์ที่ดี การใช้เวลากับครอบครัว พูดคุยหัวเราะกับเพื่อน การให้อภัยคนที่เคยทำผิดกับเรา สิ่งเหล่านี้คือความสุขแท้จริงที่เงินซื้อไม่ได้ ความสุขจากการให้ ในโลกที่ทุกคนมุ่งจะเอาการให้คือความสุขที่อยู่เหนือการได้ การให้ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินทองเสมอไป แค่รอยยิ้ม คำพูดดีๆ การแบ่งปันเวลา ก็ทำให้ใจเราชุ่มชื่น พระท่านว่าการให้คือการสร้างความอุดมสมบูรณ์ทั้งแก่ผู้ให้และผู้รับ ดูแลสุขภาพกาย สุขภาพกายกับใจเป็นสิ่งที่แยกกันไม่ออก คนที่ร่างกายแข็งแรงย่อมมีพลังรับมือกับความวุ่นวายได้ดีกว่า ออกกำลังกายวันละนิด กินอาหารพอดี ไม่มากเกินไป นอนหลับให้เพียงพอ แค่เท่านี้ใจก็สดใสขึ้นทันที ฝึกปล่อยวาง ทุกข์จำนวนมากเกิดจากการยึดติด ยึดว่าเราต้องชนะ ต้องได้ ต้องเป็นที่หนึ่ง แต่ความจริงแล้วบางเรื่องไม่จำเป็นต้องเอาชนะก็ได้ ลองถามตัวเองว่าสิ่งนี้สำคัญจริงไหม ถ้าไม่สำคัญก็วางไปบ้าง ใจจะเบา และความสุขก็จะเกิดขึ้นเอง ความหมายของชีวิต สุดท้ายแล้วความสุขแท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความสะดวกสบาย แต่คือการใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย เช่น การทำงานที่ช่วยเหลือผู้อื่น การดูแลครอบครัว หรือการพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวัน เมื่อชีวิตมีความหมาย ความวุ่นวายภายนอกก็ไม่อาจพรากความสุขในใจไปได้ สังคมปัจจุบันอาจวุ่นวายเกินไป ข่าวสารถาโถม รถก็ติด งานก็เร่ง แต่ความสุขไม่ได้หายไปไหน มันอยู่กับใจเรานี่เอง อยู่ที่ว่าเราจะเลือกมองมันหรือไม่ เลือกปล่อยวางบ้างหรือไม่ หากเราฝึกใจให้สงบ อยู่กับปัจจุบัน ลดการเปรียบเทียบ รู้จักให้และให้อภัย ดูแลสุขภาพกายและใจ ความสุขเล็กๆ จะเกิดขึ้นในทุกวัน แม้โลกภายนอกจะยังวุ่นวายอยู่เสมอ